แชร์ได้แดมนี่ทุกคน พอดีว่าน้องเรามันไปหาปลามาเนาะแล้วมันก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไหนให้ดู มันคือ มันคือปลาหมอทุกคนปลาหมอตัวใหญ่ ไหนล่ะ โอ้โห จับยากด้วย นี่ไหนล่ะ เดี๋ยวต้องใช้ที่พึ่งแล้วมั้ง นี่นี่ทุกคนเห็นไหม นี่ <laughs> ก็คือ เราอะ กะว่าจะเอาไป ใส่ในบ่อปลาสลิด นี่ซึ่งเป็นบ่อพลาสติก ซึ่งเราคิดว่า มันอยู่ด้วยกันได้ทุกคนแต่ว่า เรากลัวอย่างเดียวกลัวมัน หนามมันอะจะปักเพราะว่ารอบรอบก่อนมันก็ปัก แล้วก็เนี้ย พยางเราก็รั่วเนาะ เราก็ไม่รู้เขาจะเอาไปไว้ไหนเราก็เลยเอาไว้นี่ก่อน <laughs> พักไว้ตรงนี้ก่อน เอาไว้ใส่ในบ่อใหญ่เขาก็ไม่อยู่อ่ะทุกคน ปลาเนี่ย ไม่รู้จะเอาไปไว้ไหนเอาไว้นี่ก่อน